สวัสดีค่ะ แคร์จารุวรรณค่ะนะคะวันนี้เราอยู่ที่ชุมชนท่องเที่ยวOTOPนวัตวิถีของดีเมืองโคราชค่ะ บ้านน้ำฉ่าหมู่สามตำบลโป่งแดงนะคะอำเภอขามทะเลสอจังหวัดนครราชสีมาค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะมีหลากหลายสถานที่ที่น่าสนใจนะคะ วันนี้ตามแคร์มาเลยค่ะ และที่นี่นะคะคือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อีกที่หนึ่งนะคะของ ชุมชนนั่นเองค่ะนะคะซึ่งวันนี้เราอยู่ที่ศาลปู่ตาค่ะนะคะเดี๋ยวเราเข้าไปกราบไหว้สักการะบูชากันเลยค่ะ และนี่ค่ะนะคะคือต้นมะขามอายุถึงสามร้อยปีเลยค่ะนะคะที่อยู่คู่ชุมชนมาอย่างช้านานเลยนะคะซึ่งบอกเลยว่าต้นใหญ่มากๆนะคะดูเลยดูขนาดต้นเลยค่ะ และที่นี่นะคะคือศูนย์เศรษฐกิจพอเพียงนะคะของป้าชะอ้อนนั่นเองที่ยืนอยู่ข้างๆแคร์ค่ะนะคะวันนี้ป้าชะอ้อนค่ะเรามีอะไรให้ชมบ้างนะคะภายในบ้านหรือว่าได้ปลูกผักพืชสวนอะไรบ้างเอ่ย
มีผักหวาน แล้วก็มีชะอม มีมะเขือยาว
อืม
แล้วก็มีบวบแต่บวบกำลังจะขึ้นอยู่
สวัสดีค่ะนะคะตอนนี้เราอยู่กับลุงชั่นนะคะอดีตผู้ใหญ่บ้านบ้านน้ำฉานั่นเองค่ะซึ่งวันนี้นะคะคุณลุงพาเรามาสถานที่แห่งหนึ่งนะคะอยากให้คุณลุงแนะนำค่ะนะคะว่าตรงนี้เป็นสถานที่แห่งใดคะ
สวัสดีครับ วิหารนะครับเป็นพระอุโบสถหลังเก่าของวัดบ้านน้ำฉ่าเรานะครับซึ่งมีความเก่าแก่นะครับที่
ค่ะ อืม
พี่น้องเราและก็เราแวกใกล้เคียงนะครับของอำเภอขามทะเลสอเราก็จะมาเคารพนะครับมากราบไหว้บูชาเพราะว่าเป็นสถานที่แห่งเดียวนะครับในพื้นที่
ค่ะ ค่ะ
ของอำเภอขามทะเลสอที่เราสืบทอดแล้วก็ไปถามประวัติความเป็นไปเป็นมาของวัดน้ำฉ่าเรามีความเก่าแก่ที่สุด
อ่านะคะนี่เป็นวิธีการทำค่ะนะคะคุณลุงชั่นนะคะช่วยอธิบายหน่อยได้ไหมคะว่าวิธีทำทำยังไงเอ่ย
ครับอันนี้คือกระบวนการนะครับในเรื่องของการทำหมี่สดนะครับหมี่
ค่ะ
ของบ้านน้ำฉ่าเรานะครับเป็นกระบวนการเริ่มต้นนะครับของการทำหมี่เพราะว่าหมี่ที่บ้านน้ำฉ่าเราทำได้หลายประเภทนะครับที่เห็นนี่ก็คือเป็นหมี่อ่อนสอดไส้
ค่ะ อื ม อ๋อ
นะครับไส้เราจะทำจากมะพร้าวน้ำหอมนะครับเป็นมะพร้าวที่มีในชุมชนเรา
ค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะนะคะตอนนี้เราอยู่กับหัวหน้านะคะพัฒนาการอำเภอขามทะเลสอนะคะวันนี้หัวหน้ามีเมนูอะไรมาแนะนำคะวันนี้
วันนี้เราจะมาพามาชิมมาชมการ ยำหมี่ของบ้านน้ำฉ่านะครับซึ่งเป็นอาหารพื้นถิ่นของที่นี่นะครับเดี๋ยว
ค่ะ อืม ค่ะ ชุมชนบ้านน้ำฉ่าเฮ และนี่นะคะคือตลาดน้ำบ้านน้ำฉ่าค่ะนะคะโอ้โหบรรยากาศด้านหลังเดี๋ยวเราไปช็อปกันเลยค่ะมา
ครับสวัสดีครับ ครับผมเป็นตัวแทนของชาวบ้านน้ำฉ่านะครับครับบ้านน้ำฉ่าของเรานะครับเป็นชุมชนOTOPนวัตวิถีนะครับก็มีกิจกรรมมากมายนะครับก็ขอเชิญชวนนะครับทุกท่านนะครับได้มาเยี่ยมชมนะครับกิจกรรมของบ้านน้ำฉ่า
แต่นะคะเป็นไงกันบ้างนะคะบ้านน้ำฉ่าของเรานะคะสำหรับทริปนี้รอนักท่องเที่ยวทุกท่านนะคะมาเยี่ยมชมอยู่นะคะเดี๋ยวสำหรับทริปนี้แขกขออนุญาตไปก่อนนะคะบ๊ายบาย